ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ การเรียนวิชาตรรกศาสตร์ การวิเคราะห์ข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ พวกเราก็คงจะได้เรียนรู้มากขึ้นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนที่เรียกว่าเป็นหน่วยการเรียนที่เริ่มมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการประยุกต์ใช้ตรรกศาสตร์ในเรื่องของภาคแสดงในการกรองข้อมูล แน่นอนครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วแหละเรื่องของการกรองข้อมูล นั่นหมายถึงว่าถ้ามันมีปริมาณข้อมูลมากๆ เราจะใช้วิธีการคัดกรองหรือกรองเอาข้อมูลที่เราต้องการได้ยังไงบ้างนะครับ บทนี้เราก็จะใช้ตรรกศาสตร์ในการวิเคราะห์และก็การกรองข้อมูลได้นะครับ ดังนั้นเมื่อเราเรียนจบในบทเรียนนี้นักศึกษาก็จะสามารถที่จะแสดงในส่วนของ Predicate นะครับ ก็คือตัวที่ใช้ในการกำหนดหรือภาคแสดง แล้วก็ตัวที่ใช้ในการระบุปริมาณนะครับ ก็คือ quantifiers นะครับ ก็คือเราสามารถจะรู้ได้เลยว่าประพจน์ที่เรา กำหนดไปเนี่ย เราจะได้ปริมาณของข้อมูลแบบไหนบ้าง แล้วลักษณะของข้อมูลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ รูปแบบนี้มันจำเป็นจะต้องทดลองดูนะครับ ว่าเราจะลองใช้ Google Sheet หรือ Excel เนี่ยใช้ฟังก์ชัน Filter เพื่อใช้ในการกรองข้อมูลสำหรับเงื่อนไขที่ซับซ้อนได้นะครับ และนอกจากนี้อาจจะแนะนำให้ใช้ตรรกศาสตร์หรือเพิ่มเข้าไปอีกคือเป็น Advanced Filter คือเพื่อสร้างเงื่อนไขในการกรองเก็บเพื่อเปรียบเทียบกับตรรกศาสตร์ในภาคแสดงต่างๆได้ เรามาทบทวนกันนิดนึงครับว่าประพจน์และภาคแสดงเป็นยังไงคำว่าประพจน์ หรือ preposition ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ต้นเลยหน่วยการเรียน1ถึง4เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือประโยคที่เราสามารถจะพูดแล้วมันออกมามีค่าเป็นจริงหรือเท็จได้ใช่ไหมครับ เช่นเราถ้าเราบอกว่าเฮ้ยดาวอังคารมีสีแดงแน่นอนทุกคนรู้เลยว่าดาวอังคารมันมีสีแดงเราเห็นในข่าวในภาพจากภาพถ่ายดาวเทียมอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนที่สุดครับเราก็จะบอกได้ว่ามันเป็นจริงหรือเท็จ และสำหรับ Predicate นะครับ Predicate ก็คือตัวนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นภาคแสดงที่ต้องการพิสูจน์ครับ ยังไม่มีค่าความจริงจนมี เขาเรียกอะไรอะได้โอกาสในการแทนค่าตัวแปรลงไปนะครับ เช่นถ้าอยู่ๆเราสมมุติว่า x เป็นจำนวนคู่ เอาอาจารย์แล้ว x เป็นอะไร ถ้า x เท่ากับ 2 จะได้ประพจน์ก็คือเราแทนจากเปลี่ยนจาก Predicate กลายเป็น preposition คือเปลี่ยนจากประพจน์เป็นภาคแสดงก็คือ 2 เป็นจำนวนคู่ ซึ่งมีค่าเป็นความจริง แต่ถ้าเกิดสมมติว่า x มีค่าเป็น3แล้วครับ แน่นอน 3 เป็นคู่ ซึ่งมีค่าเป็นความเท็จ แน่นอนครับ ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าความแตกต่างระหว่าง ประพจน์กับภาคแสดงที่แตกต่างกันคือประพจน์ จะได้ค่าคำตอบทันทีว่าเป็นจริงหรือเท็จ ส่วนภาคแสดงเนี่ยจะต้องรอหรือการแทนค่าก่อน ถึงจะกลายไปเป็นประพจน์ เพื่อจะดูว่ามีค่าเป็นความจริงหรือความเท็จ คราวนี้ดูครับ ในลักษณะเช่นนี้มันอยากจะให้นักศึกษาหรือผู้เรียนได้รู้จักถึงตัวที่เรียกว่า quantifier หรือตัวบ่งบอกปริมาณ ตัวบ่งปริมาณนั่นเอง เครื่องมือที่ใช้บ่งบอกปริมาณก็คือช่วยระบุขอบเขตของข้อความได้นะครับ เช่น universal quantifier ใช้คำว่า for all นะครับสำหรับทุกๆ หรือสำหรับทั้งหมด ความหมายมันคือสำหรับทุกๆ หรือสำหรับทั้งหมด ตัวอย่างเช่นนะครับ for all x นะครับ px หมายถึงว่าสำหรับทุกๆ x โดย x มีค่าเป็นคู่จำนวนคู่ครับ มีค่าความจริงเป็นเท็จ ดูนะครับ ถ้า x เป็นจำนวนคู่ มีค่าความจริงเป็นเท็จดูนะ ถ้าเป็น extension quantifier เป็นตัว e กับหลังนิดนึงนะครับ คือมีอยู่บางตัวนะครับ มีอยู่บางตัว หรือสำหรับบางอย่าง เช่น for some เขาเรียก for some บางทีครับ for some หรือ there exists นะครับ x หรือ px หมายถึงว่ามีบาง x ที่มี x เป็นจำนวนคู่แน่นอนครับ ก็มีค่าความจริงเป็นจริง ย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งครับ universal บอกว่าสำหรับทุก x x เป็นจำนวนคู่ เฮ้ย ใช่เหรอ จริงๆ x อาจจะเป็น 3 ก็ได้ เป็น 5 ก็ได้ใช่ไหมครับ มันก็เลยมีค่าเป็นเท็จ แต่ถ้าเกิด there exists คือมีอยู่บางตัว หรือสำหรับบางตัวของ x เนี่ย มีค่าเป็นจำนวนคู่ แน่นอนครับ 2 หรือ 4 ก็ได้นะครับ ขอแค่มีตัวเดียว ก็มีค่าเป็นจริง เห็นไหมครับ ความเชื่อมโยงเนี่ยเราจะต้องพยายามจะใช้อย่างน้อยให้เราลองเขียน Excel ดูหรือ Google Sheet ดู เพื่อจะดูว่าข้อมูลที่ตรงกับเงื่อนไขบางอย่างหรือทั้งหมดหรือเปล่านะครับ เราจะกำหนดยังไง วิธีการก็คือเราจะใช้ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์นี่จะเป็นตัวกรองว่าเราจะได้ปริมาณข้อมูลออกมาเป็นแบบไหนบ้าง ว่าได้ทุกตัวไหม หรือว่าได้บางตัวนะครับ คือมันใช้สำหรับในการกรองข้อมูลจากช่วงของข้อมูล ช่วงข้อมูลเราจะกำหนดเป็น array ที่อยู่ในฟังก์ชันฟิลเตอร์ แล้วส่วนเงื่อนไขเนี่ยเราก็จะกำหนดใน include นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเราสามารถจะกรองข้อมูลเด็กหรือนักศึกษาที่มีคะแนนมากกว่า 80 นะครับ เราก็ฟิลเตอร์ไปเลยว่าตั้งแต่ช่วงของข้อมูลอยู่ที่ A2 จนถึง C10 นะ แล้วลองดูซิว่าเงื่อนไขก็คือคะแนนใช่ไหมครับว่า B2 จนถึง B10 เนี่ยมีค่ามากกว่า 80 มันก็จะดึงข้อมูลเฉพาะที่มีคะแนนมากกว่า 80 หรือตัวคะแนนเองอยู่ช่องคอลัมน์ B นะครับ นอกจากนี้เราก็สามารถจะใช้ตัวร่วมทางตรรกศาสตร์ใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ณ เบื้องต้นนี้ผมแค่เขียนมาให้ดูก่อนว่ามันหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เช่นเราใส่เข้าไปเลยว่า ดูช่วง A2 จนถึง C10 เนี่ยแล้วเราใส่เข้าไปเลยว่า ถ้าเป็น B2 เนี่ยมีค่ามากกว่า 80 C2 ถึง C10 เนี่ยเท่ากับดีมากเนี่ยเราดูปุ๊บมันก็จะดึงข้อมูลมาว่าเฮ้ย ที่สำคัญที่สุดก็คือเราอ่ะได้เฉพาะอะไรครับ ทั้งมากกว่า 80 แล้วก็ต้อง C2 ถึง C10 เนี่ยเป็นดีมาก แต่ถ้าเป็น OR นะครับ ถ้าเป็น OR filter นะครับ ก็คือ ดูตั้งแต่ของ A2 จนถึง C10 ก็จริง แล้วก็ใช้เครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือ OR เข้ามา ก็คือจะ มากกว่า 80 หรือ C2 มีค่าเป็นดีมากก็ได้ ตรงนี้ครับ น่าสนใจจริงๆ วิธีการกรองแบบนี้นะครับ มันก็จะเริ่ม มีขั้นเขาเรียกว่าขั้นสูงอะไรครับ advanced filter ก็คือเราสามารถจะสร้างเงื่อนไขที่ซับซ้อน แล้วก็สร้างซ้อนกันได้หลาย ๆ อันนะครับ บนตารางด้วย advanced filter เราจะลองสร้างตารางเงื่อนไขขึ้นมา แล้วก็ดู criteria ของเราเนี่ยว่าเราสามารถจะจำลองการทำงานของตัวบ่งบอกปริมาณได้ไหม เดี๋ยววิดีโอในคลิปนะครับ ก็จะบอกว่าถ้าอยากดูนักศึกษาที่เกรดเฉลี่ยมากกว่า 3.5 แล้วเข้าร่วมกิจกรรมครบทำได้ยังไง หรือมีเกรดเฉลี่ยมากกว่า 3.5 หรือได้รับรางวัลด้วยทั้งสองแบบนะครับ ทำได้ยังไงบ้างนะครับ ตัวอย่างต่อไปก็อาจจะได้เห็นเรื่องของ การประยุกต์ใช้ในการใช้ข้อมูลจริงๆ เช่นการวิเคราะห์ข้อมูลสินค้าคงคลัง ก็คือเช่นเราอยากรู้ว่ามันมีสินค้าใดบ้างที่มียอดขายเกิน100ชิ้นเนี่ยเวลาเราขายของเนี่ยเราอยากรู้เลยว่าเฮ้ยอันไหนมันขายเกิน100ชิ้นบ้างวะนะครับ และก็มีจำนวนคงเหลือน้อยกว่า 50 ชิ้น เดี๋ยวเราจะได้ถ้ามันต่ำกว่า 50 เมื่อไหร่เราจะได้เรียกว่าสั่งของมาเตรียมขายมาเพิ่มจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ตัวนี้ก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ฟิลเตอร์ร่วมกับเงื่อนไข AND เพื่อกรองข้อมูลดังกล่าวนะครับ ว่าที่มียอดขายเกิน100ชิ้น แล้วก็มีจำนวนสินค้าคงเหลือเนี่ยน้อยกว่า 50 ชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ เวลาเราใช้รูปแบบของการกรองหรือ Advanced Filter เนี่ยเราก็จะใช้ตรรกศาสตร์โดยกำหนดภาคแสดงช่วยกรองข้อมูล เพื่อตอบคำถามเฉพาะเจาะจงที่ซับซ้อนได้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับว่าในบทเรียนนี้ เป็นการเรียนที่ให้นักศึกษาได้รู้ว่าคำว่าภาคแสดงกับประพจน์เป็นยังไงบ้างนะครับ มันต้องมีตัวแปรในการสร้างเงื่อนไข ส่วนตัวบ่งบอกปริมาณคือเราอยากจะได้ทั้งหมดหรือว่าได้บางส่วน นะครับ และที่สำคัญการใช้ฟิลเตอร์เนี่ย เราต้องฝึกใช้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวนักศึกษาลองไปดูตัวอย่างเป็นคลิปการใช้ฟิลเตอร์ใน Google Sheet ดูว่าที่ตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วเราจะใช้ฟิลเตอร์ได้ยังไงนะครับสำหรับบทเรียนนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ว่าอย่าลืมไปทำคำถามท้ายบทนะครับ แล้วลองดูซิว่าเราสามารถคิดเองหรือทำเองได้ไหม เราจะเขียนฟังก์ชันขึ้นมาใน Google Sheet ได้หรือเปล่านะครับ ก็เตรียมไว้ 3 ข้อเช่นเดียวกันนะครับ ต้องขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ตั้งใจเรียนมาจนถึงหน่วยการเรียนที่ 5 นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปและหน่วยการเรียนอื่นๆต่อไปครับ สวัสดีครับ